ครับพบกับ Journey-Worker นะครับ อีกคลิปหนึ่งนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ Walking Street นะครับที่ฮานอย อาคารที่เห็นนี้คืออาคารนี้ครับ Water Puppet Show เนาะเป็นโชว์ นะครับที่ ใครที่มาเวียดนามเขาก็ต้องมาดูกันนะครับ ผมเคยดูไปรอบนึงแล้ว แต่ว่าเป็นของอีกเจ้าหนึ่งนะครับ แต่อันนี้ก็ ตรงนี้ก็คนเยอะครับ เพราะว่าเราอยู่ตรงท่ามกลางตรง Walking Street เลยครับ นะครับสะพานที่ทะเลสาบหงเกียมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าข้างในมีอะไรบ้างนะผมพาไปเดินในซอยที่เขาขายของกันเยอะๆนะ ก็สุดสัปดาห์เขาก็จะปิดถนนตรงนี้นะครับ แล้วก็ให้คนมาเดินนะครับ ก็ถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่คึกคัก ที่สุดเลยในฮานอยครับ ครับแล้วก็ตอนนี้เราก็มาถึง จุดเช็คอินนะครับ ของ Walking Street ตรงนี้แล้วนะครับ ต้องเรียกว่าอะไร Night Market สิใช่ไหมนี่ ก็คือตึกเนี้ยครับ ก็จะมีร้านกาแฟนะคนขึ้นไปนั่งชมวิวกันนะครับ แต่นู้นเราจะไปตรงนู้นครับ ตรงที่เป็นที่ขายของเยอะๆนั้นนะครับ อากาศดีมากครับ ไปเราไปเที่ยวกันต่อ นี่ครับ มาถึงตรงที่เป็นจุดขายของแล้วนะครับ ก็นี่ก็มีของกินนะ แต่หลักๆที่เขาขายที่เนี่ยเป็นพวกเนี่ย ของฝากเสื้อผ้า ยาวมากนะครับ เคยเดินมาแล้วรอบหนึ่งนะ ประมาณ น่าจะมีเกือบกิโลอ่ะ เราไปเดินดูกัน
这个啊，你不要这个吗？
เป็นพวกงานฝีมือของที่นี่ครับ
Là nó bán nhiều cái đeo đeo đầu.
ดูครับทุกคน คนเยอะมากครับ นี่เราได้ภารกิจมาต้องซื้อ เสื้อผ้ากลับไปนะครับ โอเคงั้นผมขอตัวช้อปปิ้งก่อนนะครับ